กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยดาววันนี้เราอยู่ในเกม Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองครับอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เก่านะซึ่งเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ยทำไมเป็นภาษาไทยก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของเกาหลีเนี่ยเขามีไฟล์ตัวภาษาไทยอยู่แล้ว แล้วก็มีผู้คนนะครับผมมีการไปดึงไฟล์แล้วก็เอามาทำเป็น mod นะสิ่งที่ทุกคนเห็นต่อจากนี้มันคือเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับและจากที่ผมลองเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยมีอะไรที่ผมทำผิดพลาดบ้างก็จะมาให้ข้อมูลในคลิปนี้เลยนะครับผมเผื่อไว้ว่าบางคนอาจจะมาเล่นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ไทยจะได้ไม่ผิดพลาดแบบผมหรือบางคนเนี่ยอยากจะไปลองที่ทางด้านของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเล่นแนวทางไหนถึงจะถูกต้องนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าคลิปนี้มีสาระกันอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองกันนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจครับก็ search เข้าไปใน Facebook ว่า PowerPay หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะและก็อีกอย่างครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC ของคุณได้อย่างลื่นไหลเนี่ยก็อย่าลืมใช้งานเป็น LD Player 9 เลยนะครับณปัจจุบันครับปรับให้ support กับเกมทางด้านของ Seven Knights Rebirth ภาพคมชัดกว่าเดิมอย่างแน่นอนไม่เหมือนกับตอนเปิดใหม่ๆนะโอเคก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยเอาล่ะทีนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูครับสิ่งที่ผมเนี่ยทำผิดพลาดแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปทำผิดพลาดแบบผมมันจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าครับมาที่หน้าจัดทีมครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเลยนั่นก็คือรูปแบบการป้องกันก็คือรูปแบบการต่อสู้นั่นแหละโดยรูปแบบการต่อสู้จะมีประมาณ4รูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแนวหน้าเนี่ยจะได้พลังป้องกันจำนวน 10% อะไรอย่างนี้แถวหลังก็จะได้ในเรื่องของพลังโจมตีทั้งหมดใช่ไหมล่ะพลังโจมตีทั้งหมดก็คือได้เป็นทางด้านของพลังเวทแล้วก็พลังโจมตีและแต่ไม่ว่าจะเป็นตัวละครกายภาพหรือตัวละครเวทเนี่ยก็สามารถใช้ได้ครับและหลายคนเนี่ยก็อาจจะไปเลือกทัพแบบนี้ใช่ไหมล่ะตัวละคร damage ใส่สัก2ตัว3ตัวนะครับผมไปเลือกทัพพวกนี้เขาบอกได้เลยว่าคุณคิดผิดครับซึ่งทัพที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นทางด้านของทัพหน้า4นะครับผมหลัง1ทำไมถึงเลือกทัพนี้ต้องบอกได้เลยว่าถามว่าเรามี damage ไหมก็ต้องมีครับผมแต่ว่ามอนมันมี damage มากกว่าเราซึ่งตัว heal เนี่ยยังไม่ได้ทำงานหน้าที่ในเรื่องของการ heal เลยแต่ตัวละคร damage เราแตกแล้ว <laughs> ดังนั้นนะครับผมในทัพนี้เนี่ยมันจะช่วยใส่ตัวละคร damage มาอยู่ในช่องของ พวกนี้ได้นะไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรนะตัวละครราเชลก็จะถือขึ้นแล้วก็ตายเกิดได้2รอบหรือแม้กระทั่งตัวละครนี้ที่จะมีการแจกฟรีในเซิร์ฟเวอร์ไทยเหมือนกันเหมือนกับเกาหลีเลยก็คือตัวอย่าง S นะครับผม S เนี่ยเวลาเขาเลือดหมดมันก็จะมีเกราะป้องกันทำให้เขาตายยากอีกดังนั้นการที่เขาเนี่ยจัดทัพมาแบบนี้ดูดีที่สุดแล้วและถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ทำผิดนะครับผมอย่างเช่นไปอัพทัพแบบนี้มาใช่ไหมกว่าเราจะขึ้นมาได้นะผมเลเวล36นะเสียประมาณ2ล้าน8ทองครับผมโอ้โหแม่งโคตรที่จะเยอะเลยดังนั้นเพื่อที่จะไม่ให้ผิดพลาดให้ทุกคนเนี่ยมาอัพทัพนี้กันนะครับผมแทนที่จะไป อัพทัพอื่นๆโอเคมันสามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบแหละแต่แบบไหนใช้ได้มากที่สุดก็ต้องเป็นทัพตัวนี้เลยนะครับผมอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะอ่ะและก็ต่อไปนะครับผมหลังจากเรื่องจัดทัพอันนี้ก็เรื่องจัดทีมเหมือนกันจะปั้นตัวละครอะไรดีที่สุดผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปปั้นทางด้านของบอสมังกรเลยซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีของก็คือไม่มี damage ใช่ไหมล่ะและการที่เราจะมี damage เราก็ต้องปั้นทีมให้มันถูกครับโดยมาดูที่กลยุทธ์อีวานเนี่ยนะครับผมตัวละครพระเอกเราเนี่ยปั้นมาเหอะนะครับผมมันจะช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันหมดสติซึ่งถ้าเกิดว่าบอสตีเรามาเราหมดสติถามว่าได้ทำ damage ไหมก็ไม่ได้ทำดังนั้นมันจะมีอยู่เพียงแค่2ตัวในเกมเท่านั้นนะครับผมที่จะมีภูมิคุ้มกันการหมดสติซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครคลาสระดับ SSR เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่แนะนำนะครับผมกว่าเราจะสุ่มออกไม่รู้มันไม่มี rate การันตีดังนั้นอีวานตอบโจทย์สุดนะครับผมปั้นไปเถอะและก็ต่อไปครับสาย support สาย heal ที่อยู่ในทีมจะพ้นใครไม่ได้เลยนั่นคือยูอีซึ่งมีการหมดสติแล้วใช่ไหมแต่ยังมีเผาไหม้อีกตัวนี้จะมากันเผาไหม้ให้อีกดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นทางด้านของสาย sup ตัวแรกที่ทุกคนเนี่ยควรที่จะปั้นเลยและถ้าเกิดว่าเรามีการอัพดาวเนี่ยนอกจากเขาจะช่วย heal แล้วเขายังช่วยในเรื่องของ buff damage กายภาพและในช่วงต้นเริ่มเกมเนี่ยอะไรคือ meta buff กายภาพนั่นเองครับผมทีมกายภาพเนาะซึ่งราเชลเนี่ยจะมีการแจกฟรีก็เป็นตัวละครกายภาพเอสก็เป็นตัวละครแจกฟรีก็ตีเป็นกายภาพเหมือนกันนะครับผมอ่ะเซอินอันนี้ตีบอสได้ดีมากถ้าเกิดว่าใครมีนะดังนั้นมันควรหามากที่สุดแล้วควรมีมากกว่าทางด้านของตู้ limited ในตอนที่เริ่มต้นอีกอะ <laughs> ดังนั้นตู้นี้เนี่ยตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็จะเอาเป็นทางด้านของจูฟี่มาเล่นแทนนะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเป็นตัวละครระดับ SSR เอ้ย SR นะครับผม SSR อะไรล่ะโอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟรีแล้วดาวตัวละครตัวนี้ไม่เยอะโอ้โหฮิวโคตรลำบาก auto โคตรยากนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยมาเล็งหาบอสตัวถัดไปที่คุณจะตีครับอย่างเช่นผมจะตีเป็นปีศาจวัวและอะไรดีนะครับผมก็เอาไอ้ตัวนี้มาเลยนะมันจะช่วยในเรื่องของการฮิวเพิ่มเติมอีกเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยมันมีฮิวเพียงแค่ skill เดียวแล้วก็ cooldown ค่อนข้างนานครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมาช่วยในเรื่องของแก้ไขจุดอ่อนเนาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะมีการ auto ซึ่งถ้าเกิดว่า auto ทิ้งไว้เนี่ยมันไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราดาวไม่ครบก็คือนอกจากจะฮิวแบบเบานะครับผมพูดได้เลยว่าเบาแถมมีฮิวแค่ skill เดียวเพราะว่าตัวนี้มันเป็นชุบอีกโอ้โหค่อนข้างที่จะลำบากครับยังไงก็ปั้นสาย healer มาอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาคือมาปั้นตัวนี้ได้เลยแค่นั้นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีการปั้นตัวละครถูกแล้วเราก็มีของมันก็สู้กับด่านได้ครับและตัวละครอื่นๆเนี่ยก็จะตามมาทีหลังเนาะเอาล่ะนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ยังมีอะไรอีกเมื่อกี้เราพูดถึงตัวละคร4ดาวใช่ไหมล่ะแล้วเราก็มาที่รวมครับไอ้โหมดตัวนี้แหละนะครับผมจะมีการ reset ทุกๆสัปดาห์ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยแลกไปเถอะนะครับผมอ่ะตรงนี้ผมยัง อะไรอย่าสวมใส่อุปกรณ์โอเคนะครับผมยกเลิกแล้วใช่ไหมนึกว่า auto อยู่ถ้าเกิดว่า auto มันจะแลกไม่ได้ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยแลกให้หมดนะครับผมถามว่าทำไมต้องแลกให้หมดถ้าเกิดว่าในอนาคตคุณอยากจะใช้ตัวละครเนี่ยปลดอะไรนะปลดช่อง artifact ใช่ไหมเราหูมันต้องตีขึ้นตัวละคร6ดาว6ดาวเสร็จก็เอาไปผสมรวมลงโอ้โหพูดง่ายๆว่าคุณเนี่ยจะต้องเลื่อนคลาสตัวละครให้มัน6ดาวทิ้งสัก1ตัวเพื่อที่จะไปอัพให้กับตัวละครที่เราได้ใช้งานดังนั้นคุณอาจจะไปเริ่มจากอัพ3ดาวมามันใช้เยอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาแลกตรงนี้ให้มันหมดอย่างเช่นใช้ตัว3ดาวเพียงแค่4ตัวเท่านั้นคุณได้4ดาวมาไม่รู้แหละว่าจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้แต่ว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่4ดาวดังนั้นเราแค่เอาไปตีบวกให้มันเป็น5ดาว6ดาวแล้วก็เอาไปใช้อัพเป็นตัวละครอื่นๆได้ส่วนตัวละครที่ได้ใช้งานนะครับผมก็เก็บเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับผมน้องจูวี่ก็ได้ใช้งานคารอนก็ได้ใช้งานยูอิก็ได้ใช้งานอันนี้ Black Rose ก็ได้ใช้งานส่วนตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่มีประโยชน์สำหรับทีมของเราเลยผมให้ทุกคนเนี่ยแลกไว้ยังไงก็แลกไว้เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาไปอัพทางด้านของการขึ้นดาวแล้วก็เอาไปผสมนะครับผมเพื่อให้งงเดี๋ยวขออธิบายในส่วนตรงนี้ก่อนว่าทำไมผมถึงพูดในเรื่องของการอัพให้ตัวละครมัน6ดาวซึ่งตัวละครไหนก็ได้ที่คุณไม่ได้ใช้งานเนี่ยกดไปปุ๊บมันต้องการตัวละครอีก6ดาวเพื่อมาสังเวยปลดช่อง artifact ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับผมยังไงก็ควรที่จะแลกตัวละครทุกๆสัปดาห์เนาะแล้วก็ตัวละคร3ดาวเราหาง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเราเนี่ยจะไปปล่อยบอทนะครับผมฟาร์มด่านแล้วเราก็จะได้ตัวละครมาโอเคจะเป็นประมาณนี้ได้ความรู้กันเยอะไหมยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะโดยในวันแรกเนี่ยผมทำผิดพลาดอย่างมากเลยนั่นก็คือในเรื่องของร้านค้าครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาเพชรมาซื้อในส่วนของตรงนี้ก่อนถึงแม้ว่าวันแรกเนี่ยคุณอาจจะวุ่นวายในเรื่องของการลงด่าน ลง dungeon นู่นนี่นั่นนะครับผมจนแบบไม่มีเวลาฟาร์มออฟไลน์แต่ยังไงนะครับผมคุณเล่นวันแรกแล้วคุณจงซื้อไอ้ตัวนี้มาซะ พวกแพ็คกุญแจซึ่งรอบแรกเนี่ยมันจะเป็น50 50 นั้นกำไรอย่างแน่นอนส่วน80เนี่ยจะคืนทุนในที่นี้ผมหมายถึงว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะมีในเรื่องของ quest กลุ่มนักผจญภัยเราจะได้กุญแจคืนเราจะได้นู่นนี่นั่นของประมาณนี้ซึ่งบอกได้เลยว่ายังไงมันก็คืนทุนเนาะในช่วงแรกๆถ้าเกิดว่าใครยังมี quest ของไอ้ตัวนี้อยู่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อแพ็ค quest 80 ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็น50มันจะมีอยู่เท่าไหร่นะมีอยู่ประมาณ20กล่องใช่ไหมล่ะแล้วก็80เคสเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ50กล่องนี่ซื้อไว้เป็นประมาณนี้ทุกคนไม่ต้องห่วงครับเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นการฟาร์มเลเวลแล้วเราก็พอเราฟาร์มได้เลเวลใช่ไหมนี่มารับจากตรงนี้ได้เรื่อยๆเรื่อยๆมันจะคืนทุนเนาะเคสต่อกล่องแรกเนี่ยมันจะได้กำไรแล้วก็80เพชรเนี่ยมันจะคืนทุนแต่ถ้าเกิดว่าคุณหมด quest ตรงนี้80เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าขาดทุนแล้วนะครับผมแต่ว่าเราก็ถือว่าได้เป็นของรางวัลนู่นนี่นั่นมาก็แล้วกันเนาะจะเป็นประมาณนี้อ่ะมีอะไรอีกหรือเปล่าตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตคิดก่อนมาอยู่กันที่ร้านค้าเหมือนเดิมครับโดยร้านค้าเบ็ดเตล็ดที่ผมรู้สึกว่าเสียดายในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนทำการซื้อครับตรงนี้จะมีการ refresh ทุกๆ6ชั่วโมงอะไรบ้างที่ควรจะซื้อ หนึ่งเลยพวกกุญแจแบบนี้เราซื้อไปเหอะนะครับผมถือว่าเป็นการเอาไปลงด่านได้เพชรด้วย แล้วก็มันจะมีทางด้านของเนี่ยไอพวกอะไรนะเศษการอัพตัวละคร ตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาในช่วงหลังๆว่าเฮ้ยบางครั้งเราอาจจะอยากปั้นตัวละครนู้นตัวละครนี้มาเล่นในด่านแต่ละด่านเนี่ยมันต้องการตัวละครไม่เหมือนกันอย่างเช่นไอตรงนี้มันก็จะติดเผาไหม้ใช้อยู่อีแล้วเราไปลงเป็นอะไรอีปั้นสายนักเวทขึ้นมาใช่ไหมอาจจะต้องใช้ตัวละครพวกภูมิคุ้มกันน้ำแข็งเห็นไหมว่าแต่ละด่านเนี่ยมันก็ต้องการตัวละครที่แตกต่างกันและปัญหาของเราก็คือไอเศษลง dungeon เพื่อพัฒนาตัวละครเนี่ยเรามีไม่พอเราควรที่จะซื้อเศษต่อให้มันได้น้อยแต่ก็เก็บเล็กผสมน้อยเอาไว้ก่อนนะครับผมยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อของประเภทพวกร้านค้าเนาะเงินไม่ต้องห่วงนะครับผมยังไงมันก็ฟื้นฟูได้แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อไม่ทันเนี่ยมันก็คือหมดแล้วหมดสิทธิ์นะครับผมรีทุกๆ6ชั่วโมงนะส่วนใหญ่ผมจะไม่ซื้อประเภทพวกตัวละครเพราะว่าฟาร์มด่านได้อยู่แล้วเนาะอันนี้ผมแค่อยากเอามาลองดู <laughs> ซื้อไปพูดง่ายๆสิ่งที่ผมจะซื้อคือ1ตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับผมอย่างที่2ก็คือไอ้พวกเศษธาตุนะครับผมก็ซื้อเอาไว้นะถ้าเกิดว่ามันมีการรีทุกๆ12ชั่วโมงตรงนี้ก็มารับกันได้ด้วยเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเป็นประมาณเท่านี้และนี่ก็คือสิ่งที่ผมเนี่ยทำผิดพลาดตอนเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครทำผิดพลาดจุดไหนเดี๋ยวผมไปอ่านดูเอ้ยรู้สึกว่าตรงนี้มันก็น่าจะมีการผิดพลาดเดี๋ยวก่อนเซิร์ฟเวอร์ไทยเปิดเนี่ยผมก็น่าจะมีการหยิบยกเอามาพูดถึงอีกรอบหนึ่งนะครับผมดังนั้นคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ใต้คลิปอย่างสุภาพด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม